ครับนี่ก็คือ คลิปสุดท้าย ที่ผมได้ถ่ายทำมาประมาณสอง สาม สี่ตอนนะฮะ ก็ที่คิดว่ามากมากกว่านั้นนะฮะมากมากมากกว่าสี่ตอนนะครับที่ทั้งรวมทั้ง แถวหน้าชายหาดแล้วก็มาทางเดินทางตลาดแล้วก็ทางเท้าที่จะเดินเข้าไปสู่ชายหาดแล้วก็ ออกจากชายหาดแล้วมาถึงแยกตอนนี้ก็คือ ตัว ที่จะมาถึงที่ห้องพักของผมนะฮะ ใกล้ๆห้องพักผมก็มี Family Mart อย่างเงี้ยฮะสะดวกสบายนะครับผมที่ชะอำฮะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับเนี่ยสะดวกสบายมี Family Mart อยู่ด้วยนะครับ แถมมี วิสัยทัศน์ก็สวยนะครับปลอดภัยดีฮะของกินของใช้อะไรก็สะดวกสบายฮะ จับจ่ายใช้สอยเหมือนกับเซเว่นอีเลฟเว่นเหมือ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 นเราอยู่ในกรุงเทพเลยฮะแต่ว่าอยู่อยู่แถวนี้ก็เขาจะเน้นไปทาง Family Mart กับ เซเว่นอีเลฟเว่นด้วยนะฮะนี่ฮะใกล้ถึงที่พักของผมแล้วนะครับเนี่ยฮะ เหมือนเมื่อกี้ที่ที่ที่ก่อนหน้านี้ก็คือเป็นแยก
พี่ธนาคารธกสอยู่ตรงไหนอะ
ของ ไม่แน่ใจให้ลองลองลอง พอดีพี่เขามาถามก็ เอ่อจากแยก นี้มานะฮะแยกเขาเรียกว่าแยก แยกแยกเทศบาลนะฮะอ่าเนี่ยนะตอนนี้ก็คือ อ่า Family Family Shop ตรงนี้ก็คือคล้ายๆเป็นร้านสะดวกซื้อผมก็เลยมาซื้อของแล้วที่พักของผมก็อยู่ในตรงนี้นะฮะนี่ฮะครับ ครับ ที่พักของผมก็เนี่ยอยู่ตรงนี้ฮะใกล้ๆสะดวกสบายฮะเชิญเชิญฮะ มาท่องเที่ยวกันแล้วก็ถ้าท่านจะอยู่คอนโดก็เข้าไปข้างในเนี่ยฮะในซอยเนี่ยก็มีคอนโดให้เช่านะฮะเป็นรายวันแล้วก็รายเดือนก็มีนะฮะ ครับแล้วก็มีชุดเจ้าสาวด้วยนะฮะสวยไหมฮะชุดเจ้าสาวสวยนะสวย ชุดเจ้าสาวสวยมาก ครับ เดินมาเรื่อยๆครับอ่าก็ติดตามดูเรื่อยๆฮะว่า อ่าทริปนี้ที่มาเที่ยวหัวหิน อ่า มานอนหัวหินคืนหนึ่งแล้วก็ เช้านี้เช็คเอาท์ก็จะไปที่ อ่าสุราษฎร์ไม่แน่ใจว่าจะนอนสุราษฎร์หรือเปล่าแต่ว่าอาจจะ ตียาวไปถึงที่พังงาเลยฮะจุดที่มุ่งหมายก็คือเขาหลักครับผมครับเขาหลักนะฮะเขาหลักพังงาจังหวัดพังงาครับ เนี่ยฮะร้านเบเกอรี่ก็มีครับเบเกอรี่เนี่ยถ้าใครชอบทานเบเกอรี่เนี่ยก็มาร้านนี้ได้เลยฮะ แต่ว่าชื่อร้านอะไรผมไม่ทราบฮะลองดูเอาเองดูดูดูจากวิดีโอนะฮะครับอืม ฮะ ส่วนฝั่งตรงข้ามผมนะฮะ ที่ผ่านมาจากแยก เทศบาลประมาณสัก คิดว่าประมาณสักห้าร้อยเมตรนะฮะ เนี่ยฮะก็ใกล้ถึงที่พักผมแล้วนะ หรือว่าท่านจะจะใช้พวก เกี่ยวกับ เฟอร์นิเจอร์ ก็มี นะฮะ ขาดเหลืออะไรน็อตตะปูสกรูอะไรเนี่ย บานวงกบหน้าต่างอะไรก็มีนะฮะ คือร้านนี้ร้านขายวงกบประตูหน้าต่าง ครับแล้วก็ผ่านมาก็มี โรงแรม นี่ฮะ แขขาว นะฮะแขขาวนะฮะเห็นไหมแขขาวเนี่ยผมพักอยู่ที่นี่นะฮะแขขาวนะฮะ ห่างจากแยกเทศบาลมาประมาณห้าร้อยเมตรอยู่ซ้ายมือครับเนี่ยแขขาวโฮเทลโอเคครับผมจบเรื่องนี้ครับสวัสดีครับ